ถอดมงคลให้กับ ลูกศิษย์ครับ คมอาวุธ น้ำเงินก็ทีมงานของเกียรตินาวีครับ จาก สัตหีบชลบุรี
คือมวยจริงๆเนี่ยไอ้ไอ้ทางฝ่ายน้ำเงินเนี่ยทีแรกเขาจะอยู่กับกกรรมนาถนะ
ครับ
แล้วตอนนี้ไปเป็นทหาร
ใช่ฮะ
ก็เลยต้องมาใช้เกียรตินาวี
ครับทหารเรือ
หลายคนอาจจะถามว่าซ้อมอยู่ที่ไหน
ฮะ
ที่กรมทหารเรือ
ใช่ครับ
นะ วันนี้เขามาหลายคนนะ การวิซ้อมใช้ได้อยู่แล้วผมนี่เกรียนเลยเห็นไหม
<laughs>
นี่เอาละครับ แชมป์จะอยู่หรือจะไปนะครับฝ่ายแดงนี่เป็นแชมป์อยู่นะครับคมอาวุธ น้ำเงินจรวดศึกซ้ายจัดน่ารักนี่ครับแข้งซ้ายนี่เป็นอาวุธสำคัญของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับ ได้ช่วงนิดๆถ้าทรหดอยู่กับทางด้านฝ่ายแดง รายนี้ต้องบอกว่ายิ่งโดนยิ่งเดินน่ะเนี่ย เอาความทรหดเข้าสู้แต่ว่าจะรับแข้งซ้ายจะต้านต้านแข้งซ้ายของจรวดศึกอยู่หรือเปล่านะครับคมอาวุธ ถ้าว่าไปถึงประวัติแล้วเนี่ยนะเคยชนะไอ้เจ้า
รถถัง
รถถังเออ
ครับ
หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะ
ฮะหลายคนเอ้ยจริงเปล่า
ชนะมาแล้ว
ก็เรื่องจริงครับ
อ่าชนะมาแล้ว
ฮะ รถถังตอนนี้เป็นนักชกเงินล้านไปแล้วพี่ปะ
โอ้ยดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้รถถัง
ระดับโลกแล้วครับ ฮะ
ชกกับใครก็เสียเปรียบตลอดนะไอ้คมอาวุธเนี่ยโอ้โหแข้งซ้ายเจอแล้วเห็นไหม ต้องกันต้องป้องกันต้องเก็บแข้งซ้ายของจรวดศึกให้ได้นะครับคมอาวุธ
ก็ประเภทภาษามวยบอกว่าบอลไซ
มา
นะ
แล้วต้องถือว่าเป็นมวยที่เตะแข้งซ้ายได้หนักมากนะครับจรวดศึก สะอึกสะอื้นสะทกสะท้านเลยนะซ้ายแต่ละดอก ดูว่าจะทนได้แค่ไหนนะครับ เปิดเกมตลอดเจอแทงเข้าไปอีก ยิ่งโดนยิ่งเดินนะบอกแล้วว่าถ้าทรหดเป็นเลิศอยู่แล้วเจ้าคมอาวุธเนี่ย
ฮะ เอ่อค่อยบ่อยั่นครับ เกียร์ถอยหลังนี่ลืมไว้ที่ค่ายพี่ปะ
นะ
ไม่ได้เอามา
ก็เรียกว่าอะไรนี่ประเภทต้องใส่เกียร์ห้าบ้าโดยเข่าตลอด แต่บางครั้งเข่าก็ตีสู้เขาไม่ได้ก็มีหมัดเสริม
หมัดหมัดอ่าหมัดแบบที่เหลนน้ำแข็งชอบไงหมัดไงเหลนน้ำแข็งไงเออนี่ดุนอยู่หน้าจอนะ
อ่า เออโอ้แต่น่ะโอ้โหดูดิ
ครับ
สะเทือนไปทั้งล่างเลย แข้งซ้ายเตะ
<laughs>
โอ้โหแต่
โอ้ในเวทีนี่ฮือฮาฮือฮาฮือฮาเลยพี่ปะ
แรงมาก
เออ
ต้องกันต้องเก็บให้ได้นะครับแข้งซ้ายถ้าเก็บไม่อยู่สะสมมากๆแล้วโอ้โหลำบากเลยนะเกมคมอาวุธ
ครับ ซี่โครงรวนได้นะโดนเยอะๆ
อ่า
อ่า แต่ต้นๆนี่ชกกับใครก็มักจะเป็นพ่อบูรับไปก่อนนะครับคมอาวุธอ่ะ
อ่า
ชนะก็ชนะท้ายๆครับ
รับมากๆมันไม่ดีที่เพราะว่าไอ้หมอนี่มันเตะแรงเหลือเกินนะแข้งซ้ายของทางด้านจรวดศึก ถีบทำลายจังหวะ หาช่องหาจุดอยู่นะครับ มันส่วนมากจะชกกับใครแล้วต้องลุ้นปลายตลอดแต่วันนี้จะลุ้นขึ้นหรือเปล่าถ้ารับมากๆรับเยอะๆอาจจะยุบได้นะไอ้เจ้าคมอาวุธ
ใช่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  โอ้เนี่ยแดงเป็นปื้นแล้วดูดิแม่พี่ป่าดูดิดูชายโครงด้านบนอ่ะของคมอาวุธอ่ะ
อืม แล้วเตะแรงมาก
เนี่ย ดูดิห่อเลือดแล้วอ่ะ ฮะ นี่ฮะกล้องของ เจเค
ใช่
เอ็น สิบแปด นี่โค้ชให้เห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้าย
นี่ ซ้ายตะลับแข้งนี่ผมว่าน่าจะสะอึกสะอื้นอ่ะ น้ำเก๊กฮวยใบบัวบกวันนี้ผมว่าน่าจะใช้อาบแล้วไม่ต้องใช้ดื่มอ่ะ
ครับ
ถ้าเก็บแข้งซ้ายไม่อยู่นะ เจ้าคมอาวุธ ร้อยลำพังมันชนะคู่ต่อสู้เนี่ยชนะด้วยแข้งซ้ายตลอดนะจรวดศึก
ครับ
หมดยกครับหมดยก
ครับขอบคุณยาน้ำสกัดสมเกาหลีตังกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณวิชัยกิติธิบริษัทฮีโร่เมซินฟาร์มาจำกัดโดยคุณเกียรติฟ้าลหาพรสวรรค์ตลาดทรงชัยฉะเชิงเทราตลาดสดค้าปลีกค้าส่งศูนย์อาหารของฝากโทรศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สอง สี่และยาขี้ผึ้งซันก้า
มา
ยกสองครับพี่ปะ
ซ้ายอันตราย ถ้าเป็นในยุคก่อนนี้ก็ต้องซ้ายไอ้หมูผุดผัดน้อยวรวุฒิ
ครับ
มาแต่ว่ายุคนี้จรวดศึกนี่ก็ถือว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่คนที่เตะซ้ายแข้งซ้ายได้ได้หนักแรงมากนะครับ
ฮะ ถ้ายุคกลางก็ดอกไม้ป่าออกพงสว่าง
อ่า นั่น
ซ้ายตกขอบ
จาตุจาตุรู้สึกนึกนึกถึงคิดถึงจาตุตลอดนะ
ฮะ <laughs> โอ้ยครับมีซ้ายมีศอกด้วยครับจรวดศึก เป็นศึกหนักของน้ำแดงนะฮะคมอาวุธ
เนี่ยมันอันตรายทุกลูกนะอาวุธที่ออกเนี่ยมวยใหญ่ๆ แต่ว่า
สี่เหลี่ยมอยู่ที่อยู่ที่มุมแดงครับพี่ป่าบอกลุยเลย
แต่ว่าไอ้ฝ่ายแดงมันมันบ่ย่ำอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ใช่ลุยลุย ลุย เป็นไงเป็นกัน
ไม่ยุบ พ่อบนรับโอ้โหดูครับแต่ละแข้งมาไหมเน้นที่หมัดแล้วตอนนี้ต้องเน้นที่หมัดอย่างเดียวสี่เหลี่ยมบอกกำปั้นยกกำปั้นเลย
ฮะ ครับ
หมัดเท่านั้นที่จะช่วยได้ หมัดพระเจ้ามีหรือเปล่าโต้ได้ขวา ไปเรื่อยๆครับ
ช้าไม่ได้ครับ
สายตาคอยดู โอ้โหแดงเป็นปื้นเลยไหม
ใช่ใช่ เริ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้นอ่ะพี่ปะ
อืม
ฮะดูดิ ยกยกเป็นโดนอ่ะเออวางแข้งแม่นเหลือเกินเนี่ยดูดิ
ไม่พลาดเป้าเลยนะ แต่เสียช่วงเลยดูซ้ายโอ้โห ถ้าอยู่เวทีนี่ได้ยินชัดเจนเลยนะ
เสียงดังฟังชัดอ่ะ ถ้าอยู่ล่ามเนินก็ดังไปถึงสนามหลวงอ่ะ
เออ
ครับ
ขนาดนั้นนะ
ฮะ
อ้าวเจอหมัด
ขวาครับขวาของคมอาวุธเริ่มเข้าแล้วนะครับ มีขวาแล้วมีหมัดหนึ่งสองสามสี่ด้วยฮะดู แบบนี้สนุกครับเกมเดือดติดเดินเร็วขึ้นครับติดตัว
อืม ก็ต้องพยายามนะท้อไม่ได้นะไอ้เจ้าคมอาวุธน่ะ เนี่ยพอเจอแต่ละซ้ายออกมานี่ เตะกันแบบชนิดว่าสนั่นลั่นเวทีเลย ไม่ได้ติดบังนะติดลำตัว ขยับ โยกมาขยับมาเปี้ยงครับแข้งขวามีหมัดขวามา แต่ยังไม่เข้าเป้านะ
ยัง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 ไม่เข้าโฟกัส
อ่า สายตาค่อยดูครับหมัดซ้าย เปี้ยงครับมาหมัดหมัดเวลาโดนก็เฮเหมือนกันนะในสนามบรรยากาศในเวทีนี่คึกคักดีเหมือนกันนะ
เออเสียวเสียว เสียวนะบีบหัวใจนะ
เออ
อ่าคู่เอกวันนี้บีบหัวใจ
ก็ว่าดูจากบรรยากาศในเวทีนี่เป็นมวยคึกคักนะ
ครับ
ที่ลานกระบือ จังหวัดพิจิตรจังหวัดกำแพงเพชรโอ้โหเห็นไหมเสียงดังฟังชัดเลย
เสียเลียงบอกขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวคมอาวุธเอ้า
ยกกำปั้นกำปั้น
ขับเป้าเจอไหม
เออช่วยได้หรือเปล่า
มีศอกมาเสริมด้วยครับ จรวดศึกก็วงนอกล้วนๆ
หมดยก
ครับดูภาพช้ายกสองครับขอบคุณยาแก้อภีน้ำดำตราเสือดาวโสมโอทีทีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเหน็บ บริษัทห้างขายยาตาไปห่อโดยคุณอิสระอัครประชายาดมเชงเชงและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงเชงอิ้วใช้ทาใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน จัดจำหน่ายโดยบริษัทเกตวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดโดยคุณชุติพลทองรุจิโรจน์วันนี้มีคุณอมรินทร์ประธานครับ
อืม
แล้วก็พี่ดาดอกมะดันครับมามอบป้ายด้วยนะครับ
ครับ
ฮะสร้างสีสันครับ
เรียกว่ามีมวยที่ไหนคุณอมรินทร์ก็ตามตลอดนะ
ฮะครับ
เกาะติดสถานการณ์ตลอด เสียงกริ่งระฆังดังพี่เลี้ยงลงครับมวยคู่เอกคู่ป้องกันแชมป์ฝ่ายแดงเป็นแชมป์นะ แชมป์ เอส วัน น้ำเงินผู้ท้าชิง โอ้โหวันนี้มันมาด้วยแข้งซ้ายจริงๆนะ
ฮะ
เตะหนักเตะเนียน
ซ้ายไฟเขียว
อืม
ครับแต่เดี๋ยว ยกที่เหลือเนี่ยพี่ปะ อ่า เริ่มเป็นเขตของทางด้าน <laughs> คมอาวุธบ้างนะดูทำได้ไหม
คือมวยตัวนี้มันเป็นมวยที่แรงสี่ห้า
อ่าชนะก็ชนะไปปลาย
ไอ้ต้นรับ ว่าจะรับมากน้อยแค่ไหนรับแล้วตัวเองยุบหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่
แต่นี่โหโดนไปเยอะนะแข้งซ้ายตะละตูมตะละตูมนี่สะเทือนเลยนะ
ฮะ
ยกสาม
เดินเร็วขึ้นนะครับ กำปั้นขวานี่เก่งแน่นเลยครับทางด้านคมอาวุธ ดูชายโครงด้านขวาครับนี่ฮะโดนแข้งซ้ายครับนี่ครับลำตัวใบหน้าครับคมอาวุธ ซ้ายเป็นของจรวดศึกตั้งรับขวา เก่งกำปั้นอ้าวทำจุดโฟกัสเจอไหมยิงหมัดหนึ่งสองครับ ยังหาตัวไม่เจอ จรวดศึกไวครับ ชกแบบตีหัวเข้าบ้านครับ ใกล้ๆก็ปักศอก สู้กับหมัดอ้าว เดือดครับ
อายุมวยเนี่ยเยอะนะแต่ว่าอายุ จริงๆเนี่ยอายุ
น้อยน้อย
ยังน้อยนะไอ้เจ้าคมอาวุธเนี่ย
ฮะ อายุยี่สิบสองเองครับ
ฮะอายุไม่เยอะ
ครับโอ้
แต่อายุโอ้ยอ้าวเจอปีปัญหาเหมือนกันนะอ้าวโอ้เรียบร้อยเลย
ย เซครับเซครับโอ้
นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้
ฮะ
โอ้โหดูครับเจอเข้าไปนี่ เต็มเต็มเลย โอ้โหดูครับนี่แหละวันทรงชัยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้บอกแล้ว เป็นไปได้หมด เจอหมัดมามาชุดใหญ่แล้ววินาทีทองของทางด้านคมอาวุธ โอ้โหสุดยอดครับดูครับ
ฟื้นหรือยังพี่ปะ
บรรดาพี่น้องแฟนมวยเฮกันทั้งลั่นสนามเลยนะครับ
จรวดศึก อ่า
เจอเจอศอกแล้วแบบกูเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูชัดๆครับพี่ปะ
เออ
มุมกล้องมันบังครับไม่รู้ว่าหมัดหรือศอก
แต่แต่ยังนะแต่ยังเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อนะ
ฮะยังครับยังครับเริ่มฟื้นแล้วฟื้นแล้วครับ
ยังต้องลุ้นกันต่อ
อันนี้เดินบ้างครับทางด้านจรวดศึกครับ
ทีมงานไอ้เจ้าตุ๊กบอกสั่งเน้นศอกละ
อ่า
เน้นศอกสู้ละ
เดินบวกเลยครับเจ้าตุ๊กอยู่มุมน้ำเงินฮะบอกลุยเลยครับโดนลำตัวอีกแล้วครับ โอ้โห
แม่มวยวันนี้นี่ถือว่าดุมากนะ โอ้โห
แตกไปสองคู่อ่ะพี่ปะ
ฮะดุเลย จะมีพลิกอีกหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
ฮะซ้ายครับจรวดศึกขวาหมัดหนึ่งสองของ คมอาวุธอ้าวลัดโอ้ยฟันยางฟันยางหลุดไปแล้วพี่ปะของใครครับ
โอ้มาแกร่งมาแข็งแรง
ฟันยางกระเด็นไปแล้วครับเดี๋ยว
ยัง
ไม่รู้ฟันยางใครพี่ปะเหมือนเหมือนเหมือนฟันยางนะ
ยังมองยัง ย่ายฟันยางของทางนั้นดูเหมือนจะเป็นฝ่ายน้ำเงินมั้ง
<laughs> ไม่รู้หลุดไปแล้ว เออ
โอ้โหเจอเข้าไปหนึ่งนับ
เดี๋ยว
เสียหายเลยนะแล้วมวยใหญ่ๆอย่างนี้เจอนับเข้าไปนี่ลำบากเลย เพราะว่าถ้าตลดของด้านด้านฝ่ายแดงก็รู้อยู่แล้วมันมันแกร่งอยู่แล้วมวยรายนี้ เอาละครับ เริ่มเน้นศอกเน้นศอกเน้นเข่า ไอ้เข่านะไม่เข่าอะไรแล้วไอ้ตัวไปสวนศอกเนี่ยอะไรเกิดขึ้น เนี่ยศอกนี่อันตรายศอกนี่อันตราย
โอ้โห เอาแล้วครับฟันแรกกันแล้วครับ
เอาต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่างแลก เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก
บีบหัวใจครับคู่นี้ครับโอ้โดนศอกย่อยแล้วครับทำท่าสุด ฟันอีกแล้วครับทางด้านคมอาวุธ ชนยิ่งโดนยิ่งเดินครับจรวดศึกหัวซ้ายเอารวบรวบรวบแล้ว <laughs> โอ้โหเดือดจริงๆครับหมดยกครับหมดยกหมดยกหมดยก
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ
ครับดูภาพช้ายกสามครับน้ำเงินโดนนับด้วยหมัดหรือศอกครับโดนศอกพี่ป่าโดนศอกครับ
อ่าลูกนี้โดนศอกเข้าไปเต็มๆเลยนะ
ศอกศอกศอกเอียงกระเทเล่เลยครับ ขอบคุณ ผู้ผลิตอุปกรณ์มวยวันทรงชัยและ เอส วัน ครบวงจรทุนพระเครื่องตลาดทรงชัยฉะเชิงเทรา บริษัทห้างขายยาตลาดไปห่อโดยคุณอิสราคประชาตลาดทรงชัยฉะเชิงเทราตลาดสดค้าปลีกค้าส่งศูนย์อาหารของฝากโทรศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สอง สี่
ขึ้นยกที่สี่ ผู้นำรายการนี่แชมเปี้ยน ผู้ท้าชิงคือฝ่ายน้ำเงินจรวดศึก สองยกนี่ทำดีเลย หลายช่วงตัวเลยนะ
ครับ
พอดูจากเกมแล้วเนี่ย
ฮะ
พอมายกสามเจอศอกเข้าไปเม็ดนั้นเนี่ยนับเลย เกมพลิกตาลปัตรเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกันต่ออีกสองยกนะ
ครับ
มาแต่ว่ามันแกร่งเหลือเกินนะ
อีกสองยกนี่เรามองไม่ออกเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับพี่ปะ
เอามันต้องเร่งอะเร่งแข้งซ้ายศอก
ฮะดูยากเลยฮะแต่เชื่อว่าน้ำเงินต้องต้องเดินเร็วและแรงขึ้นน่ะ
ฮะ เอาเดินซีซัวเข้ามาก็มีสิทธิ์เจอเข้าไปหลับได้อีกนะ
ฮะ <laughs> ครับ โอ้ตุกระยองชูกำปั้นศอกเอ้าลุยเข้าไปตุกระยอง
โอ้บอกมียามา
น้ำเงินน้ำเงิน
มียามาสี่หมื่นแล้วตุกตุกระยองบอก
ครับ ฮะ
มียาฉีดสี่หมื่นหมายถึงว่าให้กับผู้ชนะทางด้านฝ่ายน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินอ่าครับ ยกสี่เริ่มครับ แดงคมอาวุธน้ำเงินจรวดศึกครับป้องกันแชมป์ เอส วัน ของแดงครับโอ้โหครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเอารวบรวบเลยครับลงเอวลงเอว ลงเอวครับรวบไป
ล็อกล็อกแล้วไม่อันตราย
ฮะ
นอกต้องกันแข้งซ้ายเปลี่ยนการ์ดมาเป็นมวยซ้าย ซ้ายเตะ มีศอกขวาพอลงเอวลงเอวแล้ว
โอ้จะ
ไม่ดิ้นเลย
เออจะลูดได้ไหมต้องต้องแก้ด้วยการลูดเลยนะฮะทางด้านจรวดศึกดูครับ
อ่า แต่ก็ต้องพยายามนะ
เออต้องพยายามลูดอ่ะ
จรวดศึก
เพราะแบบนี้ทางด้านเนี่ยเขารวบตลอดอยู่แล้ว
อ่า
รวบตลอดอยู่แล้วอ้าว รวบไม่ได้แล้วรวบไม่ได้แล้วถ้ารวบไม่ได้มีเสียวนะครับถ้ารวบไม่ได้นะครับ ล็อกแขนเอาไว้ครับคมอาวุธจรวดศึกตี ชน พยายามจะลูดมาครับ ใช้สอดสอดฟันศอกระยะประชิด
ยังต้องเหนื่อยต่อนะสำหรับคมอาวุธ มียาฉีดมาจรวดศึก สี่ก้อน ทำมาทำมาตีไม่ได้กรรมการต้องแยก มวยที่ได้นับแล้วก็ต้องคุมเกมนะครับพยายามคุมเกมไปเรื่อย คนที่กดดันคือพจรวดศึก ดู เอาตีโดนเหลี่ยมหัก แม่ตัวเตี้ยๆแต่มีเหลี่ยมดีนะ
ครับฮะ ดูครับ ชก เกมรับของคมอาวุธครับ สองยกที่เหลือฮะ และเชื่อว่าจรวดศึกจะต้องเปลี่ยนแผนฮะเตะซ้ายดีๆตอนนี้มาเป็นมวยเรียกว่าหมัดมวยศอกแล้วนะครับ
คือมวยมันโดนจริงแต่มันไม่มีอาการนะ
ครับ
ไอ้คมอาวุธ มวยที่แกร่งมากมาดูดิ ลงเอวล็อกของคอยเลย
เนี่ยแบบนี้ล็อกเงี้ยเรียบร้อยเลยพี่ปะ
อ่าล็อกแล้วมันไม่อันตรายเนี่ย
ครับ
คือเหมือนหมายว่าเผาเวลาไปเรื่อย
ใช่ใช่เผาเผาเวลาไปอ่าฮะ
รอเวลารอเวลาเออ เน้นศอกเน้นศอก
โอ้ยศอกครับยังอันตรายอยู่นะครับอ้าวเตะซ้ายสูง
โอ้ดู ดู
รวบรวบ รวบแบบนี้โอเคครับ <laughs> กองเชียร์ของอาวุธก็เบาใจครับถ้ารวบแบบนี้
มันอยู่ที่ว่าจะทันไม่ทันจะมีลูกจะจะมาบ้างไหมมีศอกแล้วมีเป๋มีเมาบ้างหรือเปล่าถ้าโดนเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวอาวุธอย่างอื่นแล้วมันไม่สามารถจะหยุดไอ้เจ้าคมอาวุธได้เลยนะมาถึงตรงนี้แล้ว แม่มันสุดยอด
ยกสี่เหลือยี่สิบห้าวิครับ
เนี่ย
เดินเพื่อจะหาจุดเปลี่ยนของเกมครับจรวดศึก
เนี่ยมวยวันทรงชัยเนี่ยบอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดูตามทรงมวยสามยกนี่สถานการณ์ลำบากเลยนะครับ
สองยกนี่ผมมองก็แย่งแย่งกันต่อนะพี่ป่านะ
สองยก เอาแย่งกันบนล็อกเนี่ยมองแล้วว่าลำบากแล้วเกมของไอ้เจ้าคมอาวุธ
เออแย่งกันต่อนะ เออ คมอาวุธใช่เพราะโดนซ้ายนี่ปื้นห่อเลือดเต็มเลย
หมดยก
ฮะ
เดี๋ยวรอยก
ครับชมภาพช้ายกสี่ ขอบคุณยาน้ำสกัดสมเกาหลีตังกุยจับ บำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณวิชัยกิติธิ ผู้ผลิตอุปกรณ์มวยวันทรงชัยและเอสวันครบวงจรตลาดทรงชัยฉะเชิงเทราตลาดสดค้าปลีกค้าส่งศูนย์อาหารของฝากโทร ศูนย์ เก้า สอ สาม เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สอง สี่ และยาแก้ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
สามนาทีสุดท้าย เกมของมวยคู่นี้ดูว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม น้ำเงินนี่สองยกทำดียกสามโดนนับ หลังจากนั้นก็เปิดเกมตลอดแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายแต่ทำอะไรไม่สามารถจะหยุดทางด้านคมอาวุธได้ มาถึงช่วงสุดท้ายละยกสุดท้ายสามนาทีที่เหลือ
ครับ แต่คุมเกมเก่งนะคมอาวุธเนี่ย โดยเฉพาะลูกรวบอ่ะพี่ปะ
อ่า
ลูกล็อกล่างเนี่ยเออ
แล้วถ้าถ้าทรหดเขาดีด้วย
ใช่เนี่ยแม่ลูกแบบเนี้ย <laughs> ครับ
ท้อเหมือนกันนะ
ครับ
ไอ้เจ้าขนองศึกพยายามแล้ว
ก็ออกอาวุธได้ได้เยอะนะฮะขนองอ่าจรวดศึกครับพี่ปะ
มวยบอล ถูกพอนับไปเกมก็เปลี่ยนหมด
อืมใช่ ทั้งเตะทั้งศอกทั้งเข่านะฮะ มีทุกลูกนะครับแต่หยุด ทางด้าน คมอาวุธไม่อยู่ ครับ
อืม ก็ถึงบอกว่านับนี่สำคัญจะไหนสองคะแนนครับนับ มีมี มีค่ามาก และมวยระดับนี้พอนับมาแล้วนี่ จบเกมเลย มีฉีดยานะฉีดยาสี่หมื่นนะ
ครับ
ให้กับทางด้านขนองศึก ถ้าชนะ ถามว่าถ้ามาถึงตรงนี้จะชนะไหมแต่ชนะก็เขาเรียกว่าอย่าจกถูกหวยอีกอะ
ใช่ฮะ
<laughs>
สำเพ็งไหมพี่ปะ
เออ
ครับ
ไปเรื่อยๆแล้วรอเผาเวลาไปเรื่อยรอเวลา
เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับ
อืม ตอนนี้ยังมีมวยให้ชมกันอีกหลายคู่นะ ทาง เจ เค เอ็น สิบแปด ถ่ายทอดให้ชมกันกับวันทรงชัยสัญจร ที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
พยายามนะ
อ้าวอ้าวพี่ปะเวลายังมีนะเวลายังมีนะ
ช่วงวินาทีสุดท้าย
เหลือครึ่งนาที แม่มีฮือมีฮานะครับ <laughs> แฟนมวย ท่านรองครับ โอ้ย รวบเอาไว้ครับ รักฉันนานๆ <laughs>
ก็พยายามเต็มที่แล้ว แม่ดูแทงโดนนะ
โอ้โหแข้งขวาโดนโดนพี่ปะโดนโดนโดน
แต่มันมันทรหดเหลือเกินไอ้เจ้าคมอาวุธตัวนี้
โดนโดน ครับ
มันไม่มีอาการ อาศัยกระดูกมวยประสบการณ์ที่ชกมาโชกโชนรับแต่ละครั้งนี่มันเจ็บตัวทุกครั้งนะที่ชกเนี่ย อ่าหมดยกสุดท้าย
นะครับผู้ชนะในการชิงแชมป์วันทรงชัยรุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับกรรมการท่านที่หนึ่งให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับ กรรมการท่านที่สองครับให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดและท่านที่สามครับให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับ แชมป์ของเราในวันนี้เป็นแชมป์เก่าครับในมุมแดงคมอาวุธ เอ ฟ เอ กรุ๊ปครับ โอกาสนี้ครับผมขอเชิญครับท่านประธานจัดการแข่งขันครับคุณน้อยพยมครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะขอไปครับจังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้คาดเข็มขัดแชมป์ให้กับแชมป์เก่าของเราครับ แชมป์ยังอยู่กับคนเหล็กบอนไซมหาภัยคมอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านประธานนะครับมอบ ป้ายสนับสนุนนะครับผม เชิญป้ายครับ คุณอมรินทร์พรหมประธานนะครับมอบนะครับสำหรับรางวัลให้นักมวยนะฮะน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงสิบอิวนะครับ ต่อมาครับผลิตภัณฑ์ตราใบห่อครับ ครับผม ครับ ลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตในการเชิญนะครับคุณทองมาทองอ่ำนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับแล้วก็ดรสนามทองปานครับรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทครับมอบกระเช้าให้กับดรปริยากรรัตนสุบรรณครับโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมผู้จัดการแข่งขันครับ เชิญทั้งสองท่านครับ
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชน ตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัย ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง